รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ เลอิสริยะพิชัยมิสไทยแลนด์เวิลด์ผู้ดำเนินรายการค่ะ ขณะนี้เราอยู่กับหลวงตาวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าเจริญพรจ้า
หลวงตาคะนี่ก็ใกล้จะเดือนเมษายนแล้วนะคะ ก็จะมีวันสำคัญสำคัญได้ข่าวว่าที่วัดหัวกระบือก็มีงานใช่ไหมคะ
เจริญพร เจริญพร
วันเนื่องในวันเอ่อเขาเรียกว่า
วันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาจะสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดตัวเราแล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านคือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรือว่ากรมสมเด็จพระเทพนะก็โยมก็มีโอกาสเชิญเจริญพรเพราะว่าที่วัดหัวกระบือเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านเป็นล้นพ้นพระองค์เมื่อยังทรงพระเยาว์ได้เสด็จมากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถได้จะมีภาพของพระองค์ท่านทั้งปีกซ้ายปีกขวาประชาชนคนทั้งหลายปลาบปลื้มปีติยินดีมากที่พระองค์ทรงมีพระเมตตา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์และก็เสด็จประทับเรือที่ท่าเรือตรงคลองหัวกระบือทางวัดหัวกระบือก็ได้สร้างศาลาท่าเสด็จไว้ถวายเป็นพระอนุสรณ์ของพระองค์ท่านนะดังนั้น วันที่สองเมษายนญาติโยมท่านสาธุชน มีโอกาสมีเวลา เล็กๆน้อยๆก็มา บวชไม่ได้ก็มาทำบุญไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทำบุญใส่บาตรณที่วัดหัวกระบือนี้แล้วก็ ไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระกุศลแด่พระองค์ท่านนะฮะ หรือว่าจะมาร่วม เป็นเจ้าภาพอนุโมทนาในการบวชสมณเณรบวชพระเราโยมไม่มีลูกไม่มีหลานที่จะขวากเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสหรือว่าบวชเป็นพุทธบุตรเป็นพุทธเจ้าก็มีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาก็มาร่วมมารับเป็นเจ้าภาพบรรพชา สมณเณรและอุปสมบทบวชนาคหมู่เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระองค์ท่านก็จะได้เป็นญาติเป็นญาติกับพระศาสนานะฮะฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนเราเป็นชาวพุทธก็ต้องการที่จะเป็นญาติกับพระศาสนาหรือว่าเป็น ฝากบุตรของท่านเป็นบุตร พุทธบุตรบุตรพุทธเจ้านะก็มีโอกาสก็ขอเชื้อเชิญเจริญพร
หลวงตาคะคุณผู้ชมฟังหลวงตาแล้วอยากจะมาสมัครนะคะแล้ววัดหัวกระบือนี่อยู่ตรงไหนอย่างไรคะหลวงตา
เจริญพรวัดหัวกระบือนี่มาไม่ยากเพราะวัดหัวกระบือเนี่ยมีชื่อไม่ซ้ำ ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดมีวัดเดียวในเมืองไทยต้องว่าอย่างนั้น <laughs> คำว่าวัดหัวกระบือนะนะอยู่ วัดหัวกระบือนี่แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียน
ค่ะ
สังเกตง่ายๆก็ถนนพระรามสองนะถนนพระรามสองกิโลเมตรที่เจ็ดใกล้ๆสำนักงานเขตบางขุนเทียนเข้าถนนบางขุนเทียนชายทะเล
ถ้าคนที่ดู จี พี เอส เป็นก็ปักหมุด
ก็ปักปักหมุดมาได้วัดหัวกระบือไม่ไม่พลาดเลยเพราะว่าวัดหัวกระบือนี้มีวัดเดียวใน
มาเลยนะคะ
ในประเทศไทยต้องใช้คำว่าอย่างนั้นเจริญพร
หลวงตาคะแล้วหลวงตาเอ่อเป็นเจ้าอาวาสที่วัดหัวกระบือนี่นานกี่พรรษาแล้วคะหลวงตา
เจริญพรก็ญาติโยมก็ถามกันบ่อยๆว่าหลวงตามาอยู่นี่กี่ปีแล้วหลวงตาเดิมอยู่วัดไซตลาดน้ำวัดไซบางขุนเทียนกรุงเทพก็วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสามมีนาพศสองพันห้าร้อยสิบหก พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการก็ขอร้องให้มาช่วยฟื้นฟูวัดหัวกระบือนี้ซึ่งชำรุดทรุดโทรมมากถ้าจะเปรียบกับคนไข้ต้องบอกว่าคนไข้ที่อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนี้ก็ทำบูรณะใหม่หมดสิ่งก่อสร้างทั้งหมดนี่เกิดขึ้นในยุคหลวงตา
ค่ะ
พื้นแผ่นดิน ที่ดีดินก็เกิดในยุคหลวงตาเพราะนั้นก็มาอยู่ตรงนี้มาเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ ยี่สิบสามมีนาพศสองพันห้าร้อยสิบหกขณะนี้ก็รวบ รวมแล้วก็ได้ ผ่านมาเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาได้สี่สิบเก้าปีปีหน้าจะครบห้าสิบปีก็จะจัดงานฉลองการเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือครบห้าสิบปีเจริญพร
อืม จัดพิธี หลวงตาคะคุณผู้ชมทางบ้านอยากทราบว่าตอนนี้ อุโบสถหลังใหม่ที่หลวงตากำลังก่อสร้างอยู่ค่ะไปถึงไหนอย่างไรบ้างคะหลวงตา
เจริญพรอุโบสถวัดหัวกระบือเนี่ยไม่ได้หยุดยั้งแต่ประการใดก็ช่วงนี้ก็กำลัง <coughs> ติดบัวหัวเสาแล้วก็บัวฐานแล้วก็ กำลังหล่ออีกส่วนหนึ่งจะเป็นพวกลายจีนทั้งหมดเจริญพรก็ค่อยๆติดตั้งค่อยทำไป ทำไปเรื่อย
ทำไปแล้วก็ใช้ประโยชน์ไปด้วยนะคะ
ๆใช้ประโยชน์ไปด้วยเจริญพร
หลวงตาคะแล้วก็อุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่จังหวัดลพบุรีล่ะคะก็ยังทำไปแล้วก็ใช้ประโยชน์ไปด้วยไหมคะหลวงตา
นั่นก็ทำไปใช้ประโยชน์ไปเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่นก็ปลูกพวกพืชสมุนไพรพวกผลไม้เล็กๆน้อยๆที่ เวลาโยมจะไปทอดกฐินทอดผ้าป่าก็จะได้เก็บให้โยมเลี้ยงโยมที่เดินทางไปร่วมทอดกฐินทอดผ้าป่าก็จะมีของ
ติดไม้ติดมือกลับบ้าน
ที่ระลึกติดไม้ติดไม้ติดมือกลับมาบ้านด้วยเจริญพร
ได้ข่าวว่าที่นั่นมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสกายวอล์กที่จุดชมวิวใช่ไหมคะหลวงตาสวยงามมากๆเลยนะคะ
เจริญพร ที่นั่นมีจุดสกายวอล์กญาติโยมท่านสาธุชน ที่ยังไม่เคยไปจะมีจุดสกายวอล์กสวยงามมากมองวิวทิวทัศน์สวยงาม จะเหมือนกับถ้าฝนตกมานิดหน่อยจะเป็นเหมือนกับทะเลหมอก สวยงามมากโยมจะชมทะเลหมอกไม่ต้องไปต่างประเทศมีอยู่ที่ณอุทยานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีที่นั่นมีจุดท่องเที่ยวชมวิวสวยงามมากเจริญพร
หลวงตาคะช่วงเดือนมีนาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเดือนที่แบบ รู้สึกเงียบเหงารู้สึกท้อแท้ใจนะคะหลวงตาไม่ทราบว่าหลวงตามีวิธีหรือว่าแบบว่าให้กำลังใจให้แบบมีพลังยังไงบ้างนะคะหลวงตาอยากจะขอพรหลวงตาเรื่องให้มีพลังในการทำงานให้มันมัน
ช่วงนี้ยุคนี้ปัจจุบันนี้ญาติโยมท่านสาธุชนบอกก็มาคุยมาปรับ ปรับทุกข์ปรับสุขกับหลวงตาอยู่เสมอๆว่า หลวงตาช่วงนี้เศรษฐกิจ ค่อนข้างที่จะ ลำบากมากทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของมีเท่าไรก็ใช้กันเกินเกือบจะหมดแต่อย่างไรก็ดีโยมอย่าขอให้ใช้จนหมดให้มีเหลือเก็บไว้บ้างเผื่อหากว่าเรา มีความจำเป็นจะต้องใช้เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะได้ใช้ ซื้อยารักษาพยาบาลหรือว่าหาหมอมาช่วยดูแลรักษาอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าญาติโยมท่านสาธุชนก็อย่าท้อแท้อย่าท้อถอย ใช้โอกาสใช้วันเวลาว่าง สร้างชิ้นงาน อะไรก็ได้ที่เราถนัดโยม ทำแล้ว ก็จะเกิดประโยชน์ได้แล้วก็อย่าทำให้จิตใจเศร้าหมองต้องทำจิตใจให้ผ่องใส แล้วก็ยุคนี้ปัจจุบันนี้ช่วงนี้โยม ไวรัสโควิดในต่างจังหวัดหรือทั่วทุกสารทิศก็ยังมีอยู่เพราะนั้นเมื่อเดินทางกลับบ้านแล้วก็อย่าประมาทอย่าขาดสติ
เมื่อสักครู่หลวงตาพูดเกี่ยวกับเรื่องโควิดทางวัดเนี่ยยังมีมาตรการป้องกันโควิดเหมือนเดิมไหมคะหลวงตา
เจริญพรที่นี่มีมาตรการประกัน การเรื่องโควิดตลอดเพราะโยมมาแล้วจะมาติดโควิดจากที่วัดหัวกระบือนี้หลวงตาประกันได้ไม่มีนะเพราะว่าที่นี่จะฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำ มี แมสมีทุกสิ่งทุกอย่างน้ำยาล้างมือ เจลล้างมือมีที่เช็คอุณหภูมิ
หลวงตาคะช่วงสุดท้ายของรายการนะคะอยากให้หลวงตาฝากคติธรรมหรือว่าอวยพรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการให้มีพลังในการทำงานต่อไปค่ะหลวงตา
เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน เราท่านทั้งหลายทุกคนย่อมมีอุปสรรคเป็นธรรมดาการทำงานนั้นจะให้ไม่มีอุปสรรคเลยนั้นเป็นไปไม่ได้แต่เราต้องฝ่าฟันอุปสรรคให้ได้อย่าท้อแท้อย่าท้อถอย นะต้องสู้นะ คิด ปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราจะไม่ ย่อท้อไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอยแล้วก็ถ้าหากว่าเราคิดปรับปรุงแก้ไขชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า อาจจะ ทำให้เราร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีก็ได้ฉะนั้นช่วง งานเดือนเมษาเนี่ยเมษาหน้าร้อนก็อย่าทำจิตใจให้เราร้อนไปตามเดือนแล้วก็ในช่วงเมษาเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะฮะกลับบ้านเกิดเมืองนอนก็เดินทางด้วยความไม่ประมาทอย่าขาดสติ ตั้งใจรวบรวมเงินทองไว้ส่วนหนึ่งเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าเหล่าหลานที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ ไปแล้วหากว่ามีโอกาสมีเวลามีกำลังทรัพย์ก็นำ ปัจจัยชวนพรรคพวกไปทอดผ้าป่าถวายบูรณะวัดวาอารามในพื้นถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีตอบแทน พระคุณบ้านเกิดเมืองนอนหรือสถานการศึกษาที่เราได้รับการศึกษาได้วิชาความรู้มาก็ขอฝากนะ แล้วก็ ในในช่วง เดือนเมษายนนี้วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เมษายน มีโอกาสก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม ส่งน้ำพระณวัดกระบือแห่งนี้นะในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมมิตรไทยแลนด์เวิลด์แล้วก็ช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระเยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมบกงหลวงพ่อโตหมอยาท้าวเวสสุวรรณทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกราบขอกราบรัตนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกองค์ขอจงแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ขอพระองค์ทรงมีพระบรรณมัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชน ที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไวรัสโควิดจะได้มาแพร่พานจะมาทำร้ายทำลายโยมทุกท่านขอทุกท่านโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพ
สาธุค่ะ
ร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์